jk นำเสนอรถเก๋งมือสองให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ รถเก๋งคันนี้นะคะ เป็นรถเก๋งบ้านๆค่ะ ปี ศูนย์แปด นะคะ รถ Toyota Vios ค่ะ สีดำ ดูดี ดูเงา ดูลึกลับน่าค้นหานะคะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ หนึ่งแสน บาทนะคะ Toyota Vios ปี ศูนย์แปด เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย cc ค่ะ รถยนต์เกียร์ออโต้ ภาษี หกแปด หน้าเดิม หลังเดิม สีเดิมโรงงานเลยนะคะ ล้อแม็กก็ยังสวยค่ะ ห้องเครื่องดูดี แอร์เย็น เพลงเพราะ เอกสารครบค่ะ รถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรค่ะทุกท่าน เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ รถอยู่ในอำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะ สามารถโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือว่านัดดูรถนะคะ ท่านติดต่อสายตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรคนขายไว้ให้นะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อและนัดชมทดลองขับกันนะคะ ในวันนี้ทางเราขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ